ไก่จ๋าเรียกเดทไก่จ๋าเรียกเดท
พูดอะไรกันวะ
วิทยุทุกคนตอนนี้พายุทรายกำลังเข้า
รับทราบ รับทราบแล้วเปลี่ยน ระวังด้วย
ภารกิจเรา ไหนดูสิ ไอ้เหี้ยมันให้ไปพื้นที่ ตรง ไปค้นหาไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ โอ้
ระเบิด
ใช่ใช่ เราต้องค้นหาระเบิดแล้วก็เก็บกู้พวกระเบิดให้หมดจากหมู่บ้าน
รับทราบระเบิดอยู่ไอ้ ชั้นสองเราอะ
เห็นเหรอ
ชั้นสอง
มันอยู่บ้านหลังนั้นพี่บ้านที่เราอยู่กับอพาร์ตเมนต์
mark ไง mark ไง กด mark ยังไง
ไม่เป็น mark
มันเป็นบาร์พี่
ไอ้นี่
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยกล้องตรงที่พี่ยิงไป
โอเค
โอเค
ตัวหนึ่ง
ตอนนี้พายุทรายมันเข้ามองอะไรไม่เห็นเลย
พี่แต่ sniper ยิงเราโดนอ่ะโคตรเหี้ย แต่ผมวิ่งก่อนนะโอเคไหมแล้วพี่วิ่งตามมา
ได้รับทราบ
โอเค
3 2 1ไป กระบะกระบะไปกันกระบะกระบะกระบะ
sniper ยิงสวนมาใจเย็นใจเย็น
อุ้ย
เกิดที่พี่หน่อยเดี๋ยวพี่กำลังไป
รับทราบ
ไก่จ๋าเตรียมวิ่ง เสรียิงให้หน่อย3 2 1 3 2 1
มา
อุ้ย
อ๋อมันยิงสวนไม่ได้ด้วยว่ะมันเป็นลานที่
ใช่กินส่วนไม่ได้พี่กินส่วนไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ย
เดดโดนยิงเดดโดน
ข้างบนตึกหน้าตึกนี้
รับทราบแล้วกำลังจะเกิดเนี่ย
ปล่อยช้างมันยิงเลย ดาว
เปิดไฟยังไงเปิดไฟยังไง
เราเจอ ในสนาม โอ้เชี่ยโอ้โหมันยิง
เปิดไฟยังไง
RPG มาประตูเปิดเลย แต่ว่ากูรอดได้ไงวะเนี่ย
เปิดไฟฉายยังไง
เรามีเวลา15 นาทีกำลังจะเข้าไป
เปิดไฟฉายยังไง
โอเค
มองไม่เห็นเลยเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งใจเย็นรอ
เปิดไฟฉายยังไง
มันยิง
เปิดไฟฉายยังไง
ตามพี่
กด
ฟังตามพี่นะ
ไปใจยัง ไม่ใช่ X
ไฟฉายกด
X มา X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 
โอเคโอเคได้ละ
สอนน้องใหม่
เอาไงดีสอง โอ้
เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อม
พอพอพอ
1 2 3
โห
ได้ปะ
ทรายหนามาก
ขบวน
ยิงกดยิงกดยิงกดวิ่งไปวิ่งไปยิงกด ล้มหนึ่ง
ห้องขวาห้องซ้ายเกียร์
เอาเก็บตรงนี้กัน
Godfather เรียก เดทโดนระเบิด
อ๋อบันไดอยู่นอก
เอามาดิอยู่แล้ว
เดทโดนระเบิดเดทโดนระเบิด
เด็ด ไก่จ๋าเรียกเด็ด
ไก่จ๋าเรียกเด็ด
เดทโดนระเบิด
เด็ดหาย
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
แน่เลย
เดทโดนระเบิด
ตายตอนไหนวะ
เดทโดนระเบิด
ไอ้ช้างมันไม่ขี่รถไปไหนเนี่ย มา
กองขบวนข้างหน้ามียิงลมนะ ไอ้เหี้ยเปิดคอลงมาข้างล่างเลยเข้าไป
โอ้เหี้ย
เด็ด
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไปอีกตัว
เนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวฮิวอยู่อย่าเพิ่ง ก่อน
เว้ย
รับประตูพี่หน่อย
เอ้ยแม่งกออีด่าหัวควย ฆ่าลูกพี่กู อัลเลาะไอ้
ไก่จ๋าเรียก Godfather
กดฟาเตอร์กด
Godfather
spacebar เพื่อตอบด้วยถ้าเสียชีวิตไปแล้ว
ตาตอบอยู่
Godfather
ตอบอยู่ตอบอยู่ ได้ยินไหม
ตายจริงเนี่ย
มันไปเรียกมันลงมาละ
เน็ตหลุดแน่เลยพี่
เหรอ อาจจะ
กดเปิดอยู่นะแต่ว่าไม่มีใครได้ยิน
อ้าว ไม่มีไม่ได้ยิน
อืม
โอ้ยโดน เอาไปขึ้นมาขึ้นมา
รอ นี่ Godfather เรียกศูนย์
นี่ลง
ลงมา sniper แม่งยิงไม่หยุดเลยเฮียส้นตีนจริงๆ
จริงพี่โอ้โห
ทางออกอยู่ไหนวะ นู่นทางออกก่อน
อืม
เอากออีดะเต็มตึกเลยพี่
เดี๋ยวไปเรียกเดท
ได้เลยแกตายจริง
เดทออกมาเดท
เดี๋ยวมาแล้ว
ระวังหน่วย sniper ยิงจากข้างบน
ได้ยินพี่พูดไหม โล
มัสยิดปะ
อะไรเด็ด
ได้ยินไหม
ตามมา
ๆผมไม่ได้ยินอะไรพี่เลยพี่ไฟ
ได้ยินไหมได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
พี่เปิดไมค์ไม่ได้
เดี๋ยวนะฟัง
พี่
เราจะวิ่งไปประชิดตรงนี้
พี่เปิดวอลไม่ได้พี่เปิดวอลไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรพี่
เราจะวิ่งเข้าซอกตรงนี้นะ
ไปนะพี่ไป ต้องตรงนั้นใช่ไหมตรงนั้นใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
พร้อมนะ วิ่งพร้อมกันเลยโอเค
ไปพร้อมกันนะพี่
หนึ่งไอ้
โอเค
โอ้เจ็บขา
พื้นที่ที่เราต้องเข้าแล้วแต่ว่าเราต้องไปอีกฝั่งเนี่ย
ได้พี่
เรา sniper ยิง
รับทราบรับทราบ
เราต้องมุ่งไปทางทิศ ตะวันออกทิศใต้ ตะวันออกเฉียงใต้
โอ้ยเชี่ยข้างหน้า
ชิบหาย ผมโดนยิงผมโดนยิง ช่วยหน่อย
กระปัดตายแล้ว
กำลังจะตาย
เลือดไหลไม่หยุด cover ไอ้ก็ยิงถากหำกูไปนิดเดียวเอง
โคตรแย่
ตามผมมา
เราอาจจะต้องขึ้น
ตึกเนี่ย
มาตาม
ตามมา
เอาไปตึกซ้อนกันนี่ว่ะต้องเคลียร์ตึกนี้ก่อน
อันตราย
ตีวันดินร้าย ไล่เคลียร์ตึกก่อน เดี๋ยวมันสวนหลังแล้ว ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวขอดูทีละคนเดี๋ยว
โอเคไม่มีแล้วไปลง
เออ
ไก่จ๊าเรียกเสรี
Godfather เรียกระวังด้วย
อ้าว
มีคนตก
เดทตก
เดือดตกเดือดตก
อย่าละ ตามมาตามมา
โอ้แล้วพายุทรายแม่งโคตรมองอะไรไม่เห็นเลย อุ๊ย เราต้องเข้าเคลียร์บ้านนี้ก่อน
เข้าไปเข้าไปไป
ใส่วะ
ประตูขวาประตูอยู่ทางขวาเนี่ยที่ล็อกอยู่ มีไหมตายไหม
ตายตาย
เช็คดิ
Godfather Godfather
ได้ Godfather ทราบ
เอาเสรีไปไหน
ตายโหงมาแล้ว
เหี้ยเลย
เข้าหน้าเลยอะ เอ้าอามูลละบะโอ้ต
เอาบิ
พี่ระวังมันวิ่งมาอันเราจึงเจริญเลยพี่นะพี่
เคลียร์ อุ้ย
โอ้ my god เรียบร้อยเรียบร้อย
ไก่จ๋าเรียบร้อย intro มามันก็เลยไม่มี
ได้ได้ได้
พี่เห็นเอาก็ตรง หน้าพี่ปะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวย ล้มไปแล้วใช่ปะ
ใช่
โอ้
อ๋อ ตัว
อะไรนะ
No info no info
ตรงที่ปิงอะ เล็งผ่านตรงที่ปิง
ยิงอะไรกันวะ
โอเค ไปไหนวะ
อยู่ข้างนอกเว้ย
ยิงอะไรกัน
ยังได้ยินเสียงมันอยู่
ยิงอะไรกัน
ที่เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้
เหี้ยโคตรเยอะ
No info หูแทบแตกไอสัตว์ ยิงปืนกลที
ดีแล้วที่ไม่ใช่พี่ แตกแน่จริง
เราจะเข้าบ้านนั่นแหละ
ได้เลยพี่รับทราบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยบานตัน
บันตันเนี่ย ระวังเด้อ ทางขวาเนี่ยเหยียบ
ฝั่งนู้นอะ ฝั่งทางซ้ายเรา ยิงลงมาแล้วยิงลงมา เอ้ยกูสวยแล้วสัตว์
ไหนวะกล้องมึงยิงแล้ว
เอา พี่ในบ้านอะพี่ตกเข้ามาข้างใน
เอาพี่ไง
มีใครลงมาก่อนได้พี่
อาการพี่โอเคละ
โอเคพี่
มันแคบ
ให้ลงมาก่อนก็ได้
เรา เรา เราไม่เน้นปะทะกล้อง รีบทำภารกิจดีกว่ากล้องรีบถอน
จริงพี่
อย่าปะทะเยอะ
เห็นด้วยไอ้
เสียเวลา
เฮ้ยหน้าพี่กล้อง โอ้ยเหี้ยเอ้ยยิงเลย
ล้มหนึ่ง Godfather เรียก
พี่เลือดออกแป๊บนึง
โดนระเบิด
โอเคไหมน่ะ
โดนระเบิด
โดดได้
Godfather เรียกโดนระเบิด
ฮะ
เอาเหี้ย Godfather ตาย
โดนระเบิด โดนระเบิด เดดโดนระเบิด
จอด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 ก่อนจอดก่อน ไปไหนนะ
ไปไหนนะพี่
เรียกก่อน
เข้ามาแล้ว
ขวา
เรียกไอ้ ดีกระสุนเลยเราจะเข้าไปใหม่
Objective เราคืออะไรอ่ะเปิดยังไงเอ่ย
objective เราก็คือแบบlocate instance ชนเอ็นอเมริกทุกอย่างเคลียร์พวกพื้นที่แล้วก็
เราไม่เน้นปะทะดีกว่าพี่ เราเน้นทำภารกิจดีกว่า
เราก็พยายาม
เราพยายามที่จะไม่ปะทะเราเว้ยแต่ว่าพวกมันก็ไม่ยอม
มันต้องการสงคราม
เราแค่จะมาเอาน้ำมันมันเฉยๆ
แล้วไงทำไมกูไม่มีส่วนลง
ตามพี่มา
โดนยิงโดนยิง
ระวังโดนยิง อยู่ไหนกันละมา
ตามตาม
ขวาขวาขวาข้างหน้าหนึ่งตรงนี้ตรงนี้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
วายวายวายซ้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 าย
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
กล้องกล้องระวังออกมาออกมา
จะตายจะตาย ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวฮิว
ออกมาออกมา ช่วยไป
นั่นนั่นนั่น
<laughs> เปลี่ยน
แตกไปละ
มันอยู่ทางซ้าย
Godfather
เดี๋ยว
Godfather
Godfather เรียก
Godfather เดทตาย
รับทราบ
เดี๋ยว
กูโดนอีกแล้วอ่ะ
ก็พี่โดนยิงกัน โอเค
อาการ เลือดไหล
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตายละตายละ
เหี้ย Godfather กูแตก
เราผีผ่าไม่ได้จริงเราไม่เคลียร์มันก็ไม่ได้เลย
จริงพี่ อุ้ยอุ้ยนั่นไงพี่ อุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ฮัลโหล Godfather ต้องการด่วน
โอ้ยเชี่ยพี่โดนยิงอ๋อเออพี่โดนหนักมาก
เราไปหนึ่งพี่มาหนึ่งมาหนึ่งผมฮิวอยู่พี่
ช่วย
ช่วยพี่
ช่วยไก่จ๋าเร็วช่วยไก่จ๋า ไก่จ๋าจะแตก
เวลาผมทนได้ผมฮิวให้พี่ก่อน ว่าพี่ไม่ไหว อ๋อ ล้มพี่
โดนยิงจากไหนวะ โดนยิงจากไหนก็
ข้างนอกยิงแบบมันยิงเป็นเข้ามา ข้างบนด้วย
ไหนเนี่ย ใจ
Godfather เรียกเรากำลังโดนลง ทราบแล้วเปลี่ยน
สแตมเมอร์เรียกคิลเลอร์ ฆ่าคุณยิวด่วน
แป๊บนึงนะขอดูกระสุนนะ
เหมือนกันพี่
ขึ้นไปขึ้นข้างบนละ
Be careful
บอกได้เดอะแชมเบอร์
หน้า
โอ้
เจอยานพาหนะศัตรู
เป็น IED ของศัตรู
Godfather เรียก เสรีตาย เสรีตาย
เยี่ยมไปเลย ไม่ไงยิงกูจากไหนวะ
ในบ้าน
ไม่ไหวละ จะไปเรียกคนเพิ่ม เอ้ยเรียกหมดแล้วนี่หว่าไม่มีกำลังเสริมให้คุณละ
เช็ด
รอแบ็คฮอคมารับ
แย่แล้วพี่
ท้ายเดียวท้ายเดียว พี่คาดว่าบ้านที่แบบต้องเข้าคือบ้านหลังนี้ ขอเล่นนะ
เอากออิดะใน Insurgency ตอนไม่กากไปเลยเฮียเจอพวกเฮียเดียวไป
ไม่มีเสียงคนวิ่งออกมา
มันใช้ทุกอย่างยัน RPG เพลทชิบหาย
ระวังบังวิ่งออกมายิงพี่นะ
ผู้หมวดผู้
ยินดีต้อนรับสู่ GTA Roleplay เป็นโหมด
โอ้ ผู้หมวดวิ่งติด
หัวแตกแน่
ผู้หมวดวิ่งติด ในบ้านในบ้าน
เปล่าพี่แค่อันนี้เฉย แค่ส่องดูว่ามันไปได้ ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบโดนหัวกู นี่จากไหน
ในบ้านในบ้าน
เป็นไงครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์
<laughs>
กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ยิงอย่างแม่นนะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
เจ๊